ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินเรื่องนี้นะที่มีคนบ้าอยู่คนหนึ่งเขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเม็ดข้าวโพด มีคนพาไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้าหมอก็มีจิตวิทยาดีมากเลยว่าคุณไม่ใช่เม็ดข้าวโพดนะคุณไม่ต้องกลัวว่านกจะมาจิกคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณเป็นคนไม่ใช่เม็ดข้าวโพด อยู่เป็นหลายเดือนจนกระทั่งเขามั่นใจว่าไม่ใช่เม็ดข้าวโพดเขาก็ขอกลับบ้านหมอก็บอกอาคุณหายแล้วเดินไปยังไม่ทันจะถึงบ้านปรากฏว่าเขาก็วิ่งกลับมาหมอครับผมเนี่ยมั่นใจครับว่าผมไม่ใช่เม็ดข้าวโพดแล้ว แต่ผมไม่มั่นใจว่าไอ้นกพวกนั้นน่ะมันรู้หรือยังว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นเม็ดข้าวโพดแล้ว มันรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วมันจะจิกผมหรือเปล่า ท่านทั้งหลายมันอาจจะเป็นแค่เรื่องขำๆแต่อาตมาลองมาพิจารณาดูนะ เราจะห้ามคนทั้งโลกเนี่ยไม่ให้คิดกับเราแบบต่างๆเนี่ยเราคงห้ามเขาไม่ได้หรอกโยม แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ใช่เม็ดข้าวโพดแล้วเนี่ย มันก็น่าจะพอแค่นี้ ส่วนนกทั้งหลายมันจะเข้าใจแล้วจะไม่รู้จะรู้หรือไม่รู้ว่าเราเป็นเม็ดข้าวโพดหรือไม่ได้เป็น ก็คงเป็นเรื่องของนกมั้ง งั้นคนนั้นปากแรงปากกาปากอะไรก็ตามทีที่ว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ละคนเขาก็คงมีสิทธิ์ที่จะว่ามีสิทธิ์ที่จะมองมั้ง ก็คงจะแล้วแต่เขาเถอะ แต่ถ้าเราจะไปตามใจทุกคนว่าต้องเดินไปบอกทุกคนว่าผมไม่ใช่เม็ดข้าวโพดแล้วนะมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะคนทั้งโลกหลายพันล้านคน ฉะนั้นปากใครก็เป็นปากของใครเป็นเรื่องของเขาเขาจะว่าเราเขาจะมองเรามุมไหนมันก็คงเป็นสิทธิ์ที่เขาจะมองแต่ขอให้เรามั่นใจว่าถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างดีแล้วคือดีเลยและมั่นใจในความดีตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มั่นใจไว้ยังไงเสียเชื่อเถอะว่าคนทั้งโลกไม่มีใครมองเราดีหมดละ คนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบ เราจะเป็นร้อยแบบตามคนร้อยคนก็คงไม่ไหวเราก็ทำดีตามที่เราดีของเราไปส่วนคนอื่นจะมองยังไงมันก็คงเป็นสิทธิ์ที่เขาจะมอง ขอเจริญพรวันนี้